สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยากจะมาป้ายยาที่พักสไตล์ภูเขาที่บรรยากาศดีมากๆ นั่นก็คือที่ Recall Isaan Isan Concept at เขาใหญ่นั่นเองค่ะสำหรับที่นี่เนี่ยบรรยากาศข้างในก็คือดีมากๆ เป็นวิวภูเขาแบบสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของห้องพักที่นี่คือมีให้เลือกหลายแบบมากๆค่ะ ห้องที่มาพักในวันนี้จะเป็นห้องแบบ superior นะคะ สามารถพักได้ สอง คน ห้องก็คือกว้างขวางใช้ได้เลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็กว้างขวางแยกโซนเปียกโซนแห้งได้ดีค่ะ แล้วก็มีกิมมิกนิดนึงตรงที่อ่างล้างหน้าของเขาจะอยู่ข้างนอกห้องน้ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของวิวของห้องเนี่ยก็คือดีมากๆนะทุกคน ระเบียงก็คือกว้าง มีที่นั่งให้ออกไปนั่ง รับวิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของอาหารเช้าที่นี่ก็คือจัดเต็มมากๆเลยนะคะ มีทั้งอาหารไทยแล้วก็มีอาหารอีสานด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากกิน breakfast สไตล์ฝรั่ง พวกขนมปังปิ้ง หรือผักสลัดต่างๆ ที่นี่ก็มีให้บริการค่ะ แล้วก็ยังมีพวกไข่ต่างๆด้วยนะคะ ส่วนที่มาชอบเลยก็คือจะมีขนมครกให้เราทำเองด้วย เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ยังมีเป็นพวกไก่ปิ้ง แล้วก็ข้าวต้มต่างๆ ด้วยค่ะ ส่วนใครที่อยากกินกาแฟสดที่นี่ก็มีเป็นสภากาแฟที่จะมีพนักงานคอยชงให้ด้วยนะคะ ที่จอดรถที่นี่ก็กว้างขวางใหญ่โตนะคะ สามารถจอดรถได้หลายคันมากๆ ที่นี่มีที่นวดสุขภาพมาให้ได้นวดผ่อนคลายกันด้วยนะคะ แล้วก็มีลานกิจกรรมที่กลางวันเราสามารถมานั่งเล่นชิลๆดูบรรยากาศ หรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะมานั่งดูหนังกลางแปลงก็ได้นะคะ ใครที่กำลังมองหาที่พักสไตล์ภูเขามาเที่ยวรับวิวธรรมชาติมาก็ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ